หมู่เบิ่งเด้อจ้า เบิ่งดูสวยงามมากเลยตะวันจะลับฟ้าเนาะ ยายหนุ่ยออกมาหน้าเห็นภาพสวยๆอดบ่ได้เอามาให้หมู่เบิ่งขอบคุณมากค่ะ สะออนสะออนผู้เพิ่นอยู่ในเมืองเพิ่นบ่เห็นจั่งซี้เพิ่นเห็นเพิ่นก็สิสะออนเนาะเฮาอยู่บ้านนอกเฮาเห็นผู้ลางคนก็สิเฮ็ดเป็น เดียวเป็นฟ้าคนละชั้นเลย ให้เห็นเลย เป็นฟ้าคนละชั้นเลยกับ ก้อนเมฆกับฟ้าท้องฟ้าเป็นคนละชั้นกันให้เห็นเลยงามงาม งามขนาดเลยคลิปนี้ยายหนุ่ยก็ ขอ งามบ่จังเจ้าว่าเบิ่งดู เมฆก้อนใหญ่ๆค้างอยู่เทิง แสงตะเวนอ่อนๆเนาะขอบฟ้า งามบ่จังเจ้าว่าเบิ่งดู เมฆก้อนใหญ่ๆค้างอยู่เทิง แสงตะเวนอ่อนๆเนาะขอบฟ้าขอบคุณมากค่ะ สะออนสะออนผู้เพิ่นอยู่ในเมืองเพิ่นบ่เห็นจั่งซี้เพิ่นเห็นเพิ่นก็สิสะออนเนาะเฮาอยู่บ้านนอกเฮาเห็นผู้ลางคนก็สิเฮ็ดเป็น เดียว สวัสดีจ้ายามมื้อแลงยามมื้อค่ำมา เอาวิวสวยๆมาฝากเนาะจ้าท้องฟ้าสวยๆเอามาให้ไปวิวทุ่งนามาให้เบิ่งเนาะ คนนอนนาก็สิมีภาพนอนนามาให้เบิ่ง สวยงามมากเลย เด้อจ้า สวยบ่จ้าสวยสวยงามๆเลย ท้องฟ้ามื้อนี้ก็อึมครึมอึมครึมคือกัน มีมีเมฆแต่ว่าก็มีแดดมีเมฆเนาะ สวยงามเลย ฟากฟ้าทางนั้นทางนี้ หมู่เบิ่งเด้อจ้าเบิ่งดูสวยงามมากเลยตะวันจะลับฟ้าเนาะ ยายหนุ่ยออกมาหน้าเห็นภาพสวยๆอดบ่ได้เอามาให้หมู่เบิ่งเป็นฟ้าคนละชั้นเลย ให้เห็นเลย เป็นฟ้าคนละชั้นเลยกับที่สวยงามมากเลย มุมที่สวยงาม เป็นช่างจับภาพก็สิได้งามๆอันนี้เฮา ถ่ายธรรมชาติเฮาเนาะเฮาเฮ็ดไปตามขอบคุณหลายๆเด้อที่ชมคลิปให้ยายหนุ่ยคลิปนี้ ยายหนุ่ยก็เอาภาพวิวสวยๆท้องฟ้าสวยๆมาให้ชมเนาะจ้า ขอบคุณ สะออนสะออนผู้เพิ่นอยู่ในเมืองเพิ่นบ่เห็นจั่งซี้เพิ่นเห็นเพิ่นก็สิสะออนเนาะเฮาอยู่บ้านนอกเฮาเห็นผู้ลางคนก็สิเฮ็ดเป็น เดียว งามงามเลย วิวรอบ รอบรอบนา แต่ละมื้อยายหนุ่ยก็สิเอา ภาพสวยๆก้อนเมฆกับฟ้าท้องฟ้าเป็นคนละชั้นกันให้เห็นเลยงามงาม งามขนาดเลยคลิปนี้ยายหนุ่ยก็ ขอเด้อจ้า สวยบ่จ้า สวยสวยงามงามเลย ท้องฟ้ามื้อนี้ก็อึมครึมอึมครึมคือกัน ท้องฟ้าอย่างสวยงามเลย เอามาให้หมู่เบิ่งเอามาให้เพื่อนเบิ่งเอามาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะเบิ่งเป็นเฉยๆธรรมดาแต่ว่าคันเบิ่งคักๆแล้วสวยงามมากเลยถ้าจับภาพจั่งซี้ได้งามงามเป็นภาพหมู่เบิ่งเด้อจ้าเบิ่งดูสวยงามมากเลยตะวันจะลับฟ้าเนาะยายหนุ่ยออกมาหน้าเห็นภาพสวยๆอดบ่ได้เอามาให้หมู่เบิ่งสาเฮาแต่ความสวยงามของมันคืออยู่ในตัวเองสวยมากเลยเนี่ยช่วงนี้แฮ่งงามช่วงนี้ท้องฟ้าอย่างสวยงามเลยเอามาให้หมู่เบิ่งเอามาให้เพื่อนเบิ่งเอามาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะเป็นคนละชั้นเดี๋ยวเบิ่งสวยงามมากเบิ่งเป็นเฉยๆธรรมดาแต่ว่าคันเบิ่งคักๆแล้วสวยงามมากเลยถ้าจับภาพจั่งซี้ได้งามงามเป็นภาพเป็นคนละชั้นเดี๋ยวเบิ่งสวยงามมากสะออนสะออนผู้เพิ่นอยู่ในเมืองเพิ่นบ่เห็นจั่งซี้เพิ่นเห็นเพิ่นก็สิสะออนเนาะเฮาอยู่บ้านนอกเฮาเห็นผู้ลางคนก็สิเฮ็ดเป็นเดี๋ยวหมู่เบิ่งเด้อจ้าเบิ่งดูสวยงามมากเลยตะวันจะลับฟ้าเนาะยายหนุ่ยออกมาหน้าเห็นภาพสวยๆอดบ่ได้เอามาให้หมู่เบิ่งท้องฟ้าอย่างสวยงามเลยเอามาให้หมู่เบิ่งเอามาให้เพื่อนเบิ่งเอามาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะสะออนสะออนผู้เพิ่นอยู่ในเมืองเพิ่นบ่เห็นจั่งซี้เพิ่นเห็นเพิ่นก็สิสะออนเนาะเฮาอยู่บ้านนอกเฮาเห็นผู้ลางคนก็สิเฮ็ดเป็นเดี๋ยวสวัสดีจ้ายามมื้อแลงยามมื้อค่ำมาเอาวิวสวยๆมาฝากเนาะจ้าท้องฟ้าสวยๆเอามาให้เบิ่งเป็นเฉยๆธรรมดาแต่ว่าคันเบิ่งคักๆแล้วสวยงามมากเลยถ้าจับภาพจั่งซี้ได้งามงามเป็นภาพสะออนสะออนผู้เพิ่นอยู่ในเมืองเพิ่นบ่เห็นจั่งซี้เพิ่นเห็นเพิ่นก็สิสะออนเนาะเฮาอยู่บ้านนอกเฮาเห็นผู้ลางคนก็สิเฮ็ดเป็นเดี๋ยวเด้อจ้าสวยบ่จ้าสวยสวยงามๆเลยท้องฟ้ามื้อนี้ก็อึมครึมอึมครึมคือกันสวัสดีจ้ายามมื้อแลงยามมื้อค่ำมาเอาวิวสวยๆมาฝากเนาะจ้าท้องฟ้าสวยๆเอามาให้สะออนสะออนผู้เพิ่นอยู่ในเมืองเพิ่นบ่เห็นจั่งซี้เพิ่นเห็นเพิ่นก็สิสะออนเนาะเฮาอยู่บ้านนอกเฮาเห็นผู้ลางคนก็สิเฮ็ดเป็นเดี๋ยวก้อนเมฆกับฟ้าท้องฟ้าเป็นคนละชั้นกันให้เห็นเลยงามงามงามขนาดเลยคลิปนี้ยายหนุ่ยก็ขอเอาให้เบิ่งวิวสวยๆงามๆท้องทุ่งนาเฮาเป็นฟ้าคนละชั้นเลยให้เห็นเลยเป็นฟ้าคนละชั้นเลยกับ สวัสดีจ้ายามมื้อแลงยามมื้อค่ำมา เอาวิวสวยๆมาฝากเนาะจ้าท้องฟ้าสวยๆเอามาให้ขอบคุณหลายๆเด้อที่ชมคลิปให้ยายหนุ่ยคลิปนี้ ยายหนุ่ยก็เอาภาพวิวสวยๆท้องฟ้าสวยๆมาให้ชมเนาะจ้า ขอบคุณมากค่ะ ที่สวยงามมากเลยมุมที่สวยงาม เป็นช่างจับภาพก็สิได้งามๆอันนี้เฮา ถ่ายธรรมชาติเฮาเนาะเฮาเฮ็ดไปตามเด้อจ้า สวยบ่จ้าสวยสวยงามๆเลย ท้องฟ้ามื้อนี้ก็อึมครึมอึมครึมคือกัน ที่สวยงามมากเลยมุมที่สวยงาม เป็นช่างจับภาพก็สิได้งามๆอันนี้เฮา ถ่ายธรรมชาติเฮาเนาะเฮาเฮ็ดไปตาม งามงามเลย วิวรอบ รอบรอบนา แต่ละมื้อยายหนุ่ยก็สิเอา ภาพสวยๆสะออนสะออนผู้เพิ่นอยู่ในเมืองเพิ่นบ่เห็นจั่งซี้เพิ่นเห็นเพิ่นก็สิสะออนเนาะเฮาอยู่บ้านนอกเฮาเห็นผู้ลางคนก็สิเฮ็ดเป็น เดี๋ยว สวัสดีจ้ายามมื้อแลงยามมื้อค่ำมา เอาวิวสวยๆมาฝากเนาะจ้าท้องฟ้าสวยๆเอามาให้เบิ่งเป็นเฉยๆธรรมดาแต่ว่า คันเบิ่งคักๆแล้วสวยงามมากเลยถ้าจับภาพจั่งซี้ได้ งามงาม เป็นภาพขอบคุณหลายๆเด้อที่ชมคลิปให้ยายหนุ่ยคลิปนี้ ยายหนุ่ยก็เอาภาพวิวสวยๆท้องฟ้าสวยๆมาให้ชมเนาะจ้า ขอบคุณงามบ่หมู่เจ้าว่าเบิ่งดู เมฆก้อนใหญ่ๆค้างอยู่เทิง แสงตะเวนอ่อนๆเนาะขอบฟ้าขอบคุณหลายๆเด้อที่ชมคลิปให้ยายหนุ่ยคลิปนี้ ยายหนุ่ยก็เอาภาพวิวสวยๆท้องฟ้าสวยๆมาให้ชมเนาะจ้า ขอบคุณเป็นคนละชั้นเดี๋ยวเบิ่ง สวยงามมาก หมู่เบิ่งเด้อจ้าเบิ่งดูสวยงามมากเลยตะวันจะลับฟ้าเนาะ ยายหนุ่ยออกมาหน้าเห็นภาพสวยๆอดบ่ได้เอามาให้หมู่เบิ่งหมู่เบิ่งเด้อจ้าเบิ่งดูสวยงามมากเลยตะวันจะลับฟ้าเนาะ ยายหนุ่ยออกมาหน้าเห็นภาพสวยๆอดบ่ได้เอามาให้หมู่เบิ่ง ท้องฟ้าอย่างสวยงามเลย เอามาให้หมู่เบิ่งเอามาให้เพื่อนเบิ่งเอามาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะที่สวยงามมากเลยมุมที่สวยงาม เป็นช่างจับภาพก็สิได้งามๆอันนี้เฮา ถ่ายธรรมชาติเฮาเนาะเฮาเฮ็ดไปตาม งามบ่หมู่เจ้าว่าเบิ่งดู เมฆก้อนใหญ่ๆค้างอยู่เทิง แสงตะเวนอ่อนๆเนาะขอบฟ้า ท้องฟ้าอย่างสวยงามเลย เอามาให้หมู่เบิ่งเอามาให้เพื่อนเบิ่งเอามาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ ท้องฟ้าอย่างสวยงามเลย เอามาให้หมู่เบิ่งเอามาให้เพื่อนเบิ่งเอามาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ หมู่เบิ่งเด้อจ้าเบิ่งดูสวยงามมากเลยตะวันจะลับฟ้าเนาะ ยายหนุ่ยออกมาหน้าเห็นภาพสวยๆอดบ่ได้เอามาให้หมู่เบิ่ง สวัสดีจ้ายามมื้อแลงยามมื้อค่ำมา เอาวิวสวยๆมาฝากเนาะจ้าท้องฟ้าสวยๆเอามาให้ งามๆเลย วิวรอบ รอบรอบหน้า แต่ละมื้อยายหนุ่ยก็สิเอา ภาพสวยๆวิวทุ่งนามาให้เบิ่งเนาะ คนนอนนาก็สิมีภาพนอนนามาให้เบิ่ง สวยงามมากเลย เด้อจ้า